สวัสดีค่ะ ชุมชนคนหางานค่ะ วันนี้มาพร้อมกับตำแหน่งงานที่โดมิโนพิซซ่านะคะ โดยโดมิโนพิซซ่าค่ะ เปิดรับสมัครพนักงานส่งอาหาร แล้วก็พนักงานทำอาหารนะคะ รายได้เฉลี่ยอยู่ที่ สามร้อยหกสิบ บาทถึง สี่ร้อย บาทต่อวันค่ะ ประจำสาขาเตาปูนติด เอ็ม อาร์ ที บางซ่อนนะคะ เพื่อนๆที่สนใจงานร้านพิซซ่าค่ะ ไปดูรายละเอียดพร้อมๆกันเลย โดมิโนพิซซ่านะคะ เปิดรับสมัครพนักงานส่งอาหารค่ะ รายได้วันละ สามร้อยหกสิบ บาทถึง สี่ร้อย บาท คุณสมบัตินะคะ อายุตั้งแต่ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ วุฒิการศึกษาระดับม สาม ขึ้นไป รายได้เริ่มต้นชั่วโมงละ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาทนะคะ ค่าเที่ยววิ่งเที่ยวละ สามสิบถึงสี่สิบห้า บาท มีรถจักรยานยนต์ มีใบอนุญาตขับขี่ แล้วก็มีพรบรถจักรยานยนต์ค่ะ และรับสมัครพนักงานประจำร้านนะคะ รายได้วันละ สามร้อยหกสิบ บาทถึง สี่ร้อย บาทค่ะ คุณสมบัตินะคะ อายุ สิบแปด ปีขึ้นไปค่ะ วุฒิการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามขึ้นไป รายได้เริ่มต้นชั่วโมงละ สี่สิบห้าถึงห้าสิบ บาทเช่นกันนะคะ สวัสดิการที่บริษัทมีให้ค่ะ มีเงินจูงใจพิเศษจากผลงาน วันหยุดพักผ่อนประจำปี ค่าล่วงเวลา ประกันอุบัติเหตุจักรยานยนต์ ชุดยูนิฟอร์ม และประกันสังคมค่ะ เพื่อนๆที่สนใจนะคะ สามารถโทรติดต่อได้ที่เบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง สี่ห้าหก ห้าห้าห้าสาม คุณฝนค่ะ ศูนย์หกหนึ่ง สี่ห้าหก ห้าห้าห้าสาม คุณฝนค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆที่กำลังมองหางานกันอยู่นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ